นั่งดีๆ
ทำไมต้องงั้น
เบาๆ
ทำดีๆ
ใจเย็นๆใจเย็น
กลัวอันนี้กลัวกูต้องมา
อย่าลง
ๆนั่งลงก่อน
จบใจหรือว่าดูคันที่ยัง
พิมมาดาประจวบวันนั่งลง
ต้องนะ
นั่งลง
พิมมาดาเป็นกบวัน
พิมใจเย็นๆนะพิมขอร้องคุณครูจะไม่ให้ถ่าย
โอเคก็ได้
อ่ะ
อ่า
ถ่ายได้
อันนี้จะก็ต้องกล้อง
กล้องหน้ากล้องหน้ากล้องหน้า กล้องหน้าไม่เอากล้องหลัง
กล้องหน้านี่คือทำแบบน่ารักและเต้นด้วย
อ่ะ
น่ารัก
ไม่ยุกยิกเหรอ
ใครกล้อง
ยุกยิกป่ะ
ยุกยิกแปะยุกยิกแปะติ๊ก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 
อันนี้โทรศัพท์ใครอ่ะ
ฮะ
อันนี้โทรศัพท์ใครคะ
โทรศัพท์ใคร
มีโทรศัพท์พ่อสองอันนี้คือใช้ลูกอันโทรศัพท์นี้ใช้ของ
อันนี้ของใครคะ
ฮะ
เขานะ
ของใคร
เนี่ยที่
เขาเล่นแบบ
คะ
หนูถืออยู่เนี่ยของ
นี้แหละ
คือโทรศัพท์พ่อแต่พ่อมีสองเครื่องเครื่องนี้เขาเล่นนะเนี่ย
ใคร
นี่แหละสองเครื่องเครื่องของพ่อเครื่องนี้เครื่องมาจากเรียนปั๊บพ่อโทรศัพท์ถ่ายอะไรเป็นสาวหรอ
ไหนถ่ายได้ยัง ไหนถ่ายเอามาโชว์ดิ
น้องพิม มีที่ถ่ายใช้ได้เปล่า
ถ่ายโอสองอัน
ถ่ายได้หรือยัง
ถ่ายยังไง
ยังต้องถ่ายเยอะดูคนครูอุ๋งรู้ก่อน
เอาแล้ว อ๋อถ่ายงานก่อน นี่อ๋อถ่ายวิดีโออยู่นี่ เออ
เคารพเรานะอย่าให้พ่อซื้อแบบเนี้ยให้
คอมอะ
เคารพเราอย่าง
บอกให้ถูบ้านให้เป็น
นี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะสอน
บ้านให้เป็นซักผ้าให้เป็นบอกให้พ่อนะ
ยายปล่อยให้ทำเลยนะ
นะ
ปล่อยให้เขาทำเลย
พยายามบอกนะ
เออให้เขา
เออกำ
นี่ปั๊บ
ทำ
ลังใช้อยู่นะ
แล้วก็ มาถูแล้วก็บอกให้ถูเป็นหน้าพอถู
อยากทำป่ะ
ไปรีบ
แต่ว่ายังทำไม่เรียบร้อยห่วงเรื่อง
โอ้โหทำได้ไงดีอะ เอาไป
ไปรีบ
ทำของไอทีอยู่
ไอตัว คิวทำคิวดิทำคิว
พิม
น้องพิมพ์
ดิ
พิมมาดา
น้อง
พิมมา
ค่ะ
อะไร
พิมพ์
ดาขอโทรศัพท์แป๊บนึง
ค่ะ
อ่ะ